ที่โรงเรียนดรุณศาสตร์วิทยาอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี นายอรุณบุญชม จุฬาราชมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเจ๊ะคูตาดีกา พร้อมพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ และมอบโล่รางวัลให้แก่ผู้สอนตาดีกาดีเด่นในด้านต่างๆ มีนางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นายมุกตาวาบา ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนดรุณศาสตร์วิทยา นายยูไนดีวาบาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานีเขต 3 พรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี ครูโรงเรียนตาดีกา นักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมงานจำนวนมาก งานวันเจ๊ครูตาดีกาครั้งนี้เป็นการเพิ่มศักยภาพให้ครูตาดีกาได้พัฒนาการเรียนการสอน ล่าสุดได้มีการจัดตั้งศูนย์อบรมชมรมตาดีกา 5 จังหวัด ซึ่งได้นำร่องแล้วในพื้นที่อำเภอกระเพาะอำเภอสายบุรีและอำเภอปานาเระ ด้านนายยูไนดีวาบาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานีเขต 3 พรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า รัฐบาลมีส่วนร่วมส่งเสริมโรงเรียนตาดีกา โดยมีการจัดอบรมในพื้นที่ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา และได้บูรณาการร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ สถานศึกษาเอกชน ชมรมโรงเรียนตาดีกา 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อมุ่งพัฒนาให้นักเรียนโรงเรียนตาดีกา มีผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น